สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสุนัขพันธุ์คันกัลกัน สุนัขคันกัลเป็นสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์และก็น่าประทับใจ เป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแกร่ง ความภักดี และมีสัญชาตญาณในการปกป้องสูง หนึ่ง ที่มา สุนัขคันกัลเป็นสายพันธุ์ตุรกี ที่มีต้นกำเนิดในจังหวัดซีวัตของตุรกี ในบางพื้นที่จะเรียกคันกัลว่าคันกัล เชพเพิร์ดครับ สอง ขนาด สุนัขคันกัลมีขนาดใหญ่และก็ทรงพลัง โดยทั่วไปแล้วตัวผู้จะสูงประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ นิ้ว และมีน้ำหนักระหว่าง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ส่วนตัวเมียนั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่าเล็กน้อยครับ สาม ลักษณะ ลักษณะของคันกัลนั้นมีขนสองชั้น สั้นและก็หนาแน่น มีสีตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อน ไปจนถึงสีน้ำตาลแดงเข้มครับ มีรอยดำรอบใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สี่ สัญชาตญาณ คันกัลมีชื่อเสียงเรื่องสัญชาตญาณในการปกป้อง และมักถูกใช้เป็นสุนัขเฝ้าปศุสัตว์ในตุรกี พวกมันได้รับการผสมพันธุ์มานานหลายศตวรรษ เพื่อปกป้องปศุสัตว์จากนักล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหมาป่าและสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่อื่นๆ ห้า นิสัย สุนัขคันกัลมีนิสัยที่เงียบสงบ มั่นคง พวกเขาซื่อสัตย์และก็รักใคร่ครอบครัวครับ สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้เป็นเวลานานๆ หรือระวังคนแปลกหน้าได้ เป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดีเยี่ยม หก ความฉลาด คันกัลเป็นสุนัขที่ชาญฉลาด สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และก็ตอบสนองฉับไว พวกเขายังขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการแก้ปัญหาอีกด้วย เจ็ด การออกกำลังกาย แม้ว่าสุนัขคันกัลจะมีขนาดที่ใหญ่โต แต่ไม่จำเป็นต้องการการออกกำลังกายที่มากนัก พวกเขาทำได้ดีกับการเดินในแต่ละวัน และก็เล่นบ้าง แต่ไม่ใช้พลังงานที่มากเกินไป แปด สุขภาพ สุนัขคันกัลโดยทั่วไป เป็นสายพันธุ์ที่มีสุขภาพดี แต่เหมือนกับสุนัขพันธุ์ใหญ่อื่นๆครับ พวกมันมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น สะโพกผิดปกติ และก็อาการบวมน้ำ การตรวจสุขภาพโดยสัตวแพทย์เป็นประจำ ถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพของพวกเขา เก้า อายุ อายุขัยเฉลี่ยของสุนัขคันกัลอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปี เมื่อได้รับการดูแลที่เหมาะสมและมีสุขภาพที่ดีครับ สิบ กฎหมาย ในบางประเทศสุนัขคันกัลอาจจะถูกจัดเป็นสายพันธุ์ที่ถูกกำจัดหรือว่าห้ามนำเข้า เนื่องจากความสามารถในการเฝ้าระวัง และมีแนวโน้มที่จะก้าวร้าวต่อคนแปลกหน้ามาก การทำความเข้าใจกฎหมายและก็ข้อบังคับเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันนี้ต้องเรียนรู้ไว้ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคันกัล คันกัลไม่เหมาะสำหรับเจ้าของสุนัขมือใหม่ เนื่องจากสุนัขเหล่านี้ต้องการการดูแลและเจ้าของที่มีประสบการณ์ เพื่อขัดเกลาทางสังคมตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าสุนัขนั้นจะเติบโตเป็นสุนัขที่ปรับตัวได้ดี และก็มีความสมดุลนั่นเองครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ